ตะบะแตกวะ
ไม่ต้องลอง สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม วันนี้ต้อมพามาปลูกฝรั่งแหละ แต่ก็ไม่ได้คุยเรื่องฝรั่งสักเท่าไหร่เนาะวันนี้เอาพันธุ์ฮ่องเต้ฝรั่งไส้ขาวเนาะ เขาว่ารสชาติดีนะแต่ต้อมก็ยังไม่เคยกิน ก็สั่งมาลองปลูกเนาะ4 ต้น ก็ มีแหละเหนื่อยขุดดินก็เหนื่อยแล้ว เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าทำไมปลูกหลายพันธุ์จังเลยเนาะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าต้อมคิดอะไรอยู่ทำไมถึงปลูกอย่างละต้น2 ต้น3 ต้น4 ต้นเนี่ยหลายๆพันนะเนาะ ก็เดี๋ยวตามฟังกันเนาะก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเนี่ยฝรั่ง ฮ่องเต้ไส้ขาวพันธุ์ใหม่ๆต้องมีอยู่ประมาณ2-3 สายพันธุ์นะเนาะก็สั่งมาลองไว้ คืออยากเล่าให้ฟังว่าทำไมต้องมาปลูกแบบอย่างละ3 ต้น4 ต้นแล้วจะไปขายยังไง คือ ต้อมอยากชิมผลทุกพันธุ์เลยเพื่อจะมาทำคลิปนั่นแหละ เวลาพี่ๆถามจะได้ตอบได้ว่าเอ้ยอันนี้มันอร่อยรสชาติลักษณะมันเป็นยังไง บางสายพันธุ์นะไม่ว่าจะเป็นชมพูพันทิพย์ อะไรอะ เพชรน้ำหนึ่งอะไรพวกเนี้ยชิมมาหมดแล้วแต่มันไม่ใช่ของตัวเองอะ มันก็ไม่รู้ว่า เอ๊ะรสชาตินะเดี๋ยวนั้นเป็นยังไงมันตอบยากเนาะ
มันคนละมาตรฐานนะมันไม่ได้มาตรฐาน
ใช่มันปลูกไม่เหมือนกันด้วยอย่างของเราเนี่ยเราจะทำอินทรีย์ทั้งหมดอะเนาะต้องเลยอยากรู้ว่ารสชาติจากฝรั่งอินทรีย์ของแต่ละสายพันธุ์เนี่ยมันเป็นยังไงอะเนาะก็เลยกะว่าเนี่ยจะปลูกมีพันธุ์ไหนก็จะสั่งมาเรื่อยๆถ้าเมียไม่ด่าก่อนนะ
ใช่
<laughs> ก็จะสั่งมาอย่างละ2-3 ต้น 3-4 ต้นอะไรเงี้ยแล้วก็เพื่อขยายไปด้วยเนาะแล้วก็ก่อนจะทำจำหน่ายของแปลงเนี้ยหลายสายพันธุ์มากนี่ก็ประมาณ 20-30 สายพันธุ์แล้วมั้งที่เล็งๆไว้ก็มีอีกเยอะนะ ก็อยากปลูกให้ได้ชิมอะเนาะเพื่อจะได้แบบ พูดได้เต็มปากเวลามาเล่าอะไรเงี้ยต้องไม่อยากแบบไปชิมส่วนนู้นส่วนนี้ทีแล้ว คือก็ยังจะไปอยู่แหละยังจะไปตามสวนพาไปดูนู่นนี่นั่นตลอดแหละแต่ก็อันไหนอยากปลูกเราก็อยากปลูกให้ได้ชิมให้มันเป็นรสชาติที่เราปลูกเองอะเนาะอย่างต้อมเคยทำกิมจูอินทรีย์มาสุยมี่มาอะไรเงี้ยต้อมก็อยากไส้แดงพันธุ์ใหม่ๆอะเนาะไม่ใช่ว่าอยากจะขายกิ่งอย่างเดียวคืออย่างเฟิร์นหงมี่หงเป่าสืออะไรพวกเนี้ยเราชิมกันบ่อยแล้วเราถึงกล้าขายแต่ถ้าอย่างเจินเป่า ฮ่องเต้เนี่ยฝรั่งไส้ขาวบ้าอะไรต้น700เนี่ย <laughs> ต้องก็ ขอชิมก่อนขอปลูกให้ได้ชิมก่อนแล้วก็จะขยายไปเรื่อยเนาะ ก็แปลงเนี้ย นี่เพิ่งได้3ร่องเองนะให้ดูนะ ฝั่งโน้นก็จะเลอะแคคตัสใช่ไหม
ใช่หรือ
เลอะแล้ว
เจอฝรั่งเข้าไปติดใจหรือ
<laughs> เลิกทำแล้วแคคตัสตอนนี้ มาลงฝรั่งอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวจะรื้อทางโน้นอีกเนาะแล้วก็ขยายเพิ่มไปเรื่อยๆแปลงข้างหลังนี่ก็พี่ม่อนกล่าวว่าปีหน้าก็จะลดปริมาณอ้อยลงใช่ไหม
ใช่
เก็บมัน
แต่เอาออกหมดไม่ได้เพราะว่าต้องใช้ โปรเจกต์ลับ
มันมีอีกโปรเจกต์หนึ่งเนาะต้อมบอกเลยแล้วกันต้อมจะแปรรูปอ้อยเนี่ยแหละทำน้ำตาลทำ หลายๆอย่างอะทำทั้งน้ำตาลทั้งไซรัปอะไรพวกนี้ก็เลยยังเก็บอ้อยไว้อยู่แต่ก็เอาปลูกเป็นแนวกันชนด้วยเพราะด้านหน้าฝั่งตรงข้ามเขายังใช้เคมีเนาะก็จะใช้อ้อยเนี่ยไปแล้วเป็นแนวกันชนแล้วก็จะเอาอ้อยบางส่วนเนี่ยมาแปรรูปเป็นน้ำตาลเป็นอะไรพวกนี้เนาะ จริงๆอะทำไปแล้วแต่
ตามมาแน่
ฮะ
ไปติดตามกันได้เลยมาแน่
มาแน่ครับผลิตภัณฑ์จากอ้อยคั้นน้ำเนาะไม่ว่าจะเป็นไซรัปน้ำตาลอะไรพวกนี้ก็จะเริ่มทยอยออกมาเดี๋ยวบ้านใกล้เสร็จแล้ว ทำอีกพักหนึ่งอะเนาะบ้านเสร็จต้อมก็จะอยู่นี่เป็นหลักอะเนาะแล้วก็จะมีไปแปลงที่นครสวรรค์บ้างก็เลยนี่แหละพยายามตามหาสายพันธุ์จากทั่วประเทศเลย ตอนนี้ยังขาดอะไรกัน ตระกูลแดงอโยธยานี่ก็จองไว้แล้วก็ยังได้มาไม่ครบเนาะแล้วก็มี อะไรอะ แดงศรีสะเกษเหรอ จำชื่อพันธุ์ไม่ได้อีกเยอะเลย พวกแดงปะปียองเพชรน้ำหนึ่งชมพูพันทิพย์ กิมจูแดงเนี่ยมีครบทุกเบอร์แล้วขาดเบอร์หนึ่งใครมีกิมจูแดงเบอร์หนึ่งอยากแบ่งนะ ทักหาต้อมได้เนาะต้อมซื้อนะไม่ได้ขอ ซื้อแล้วก็มีอะไรกัน พี่ๆท่านใดมีพันธุ์ไหนแนะนำอยากให้ต้อมปลูกเพิ่มนะลอง inbox มาเนาะเดี๋ยวต้อมไปหาพันธุ์มาปลูกแล้วก็จะได้มาทำคลิปให้พี่ๆดูว่าเอ้ยรสชาติแบบนี้มันเป็นยังไงอร่อยไหมอะไรยังไงอะเนาะ ก็เลยเนี่ยเป็นที่มาของการเก็บสะสมสายพันธุ์ ฝรั่งจากทั่วประเทศเลย แล้วก็มีฝรั่งจากต่างประเทศอีกหลายสายพันธุ์เนาะมีอะไรต้องเห็นแบบมีมาจากบราซิล มาจากทางอเมริกาใต้อะไรพวกนี้ยังมีอีกหลายสายพันธุ์เลยแล้วก็พันธุ์ดั้งเดิมของไทย มีอะไรอะเย็นสอง อะไรพวกนี้ก็จะพยายามเก็บมาให้ได้ทุกสายพันธุ์เนาะอยากทำเป็นแหล่งที่แบบ ที่เนี้ยมีฝรั่งของทุกสายพันธุ์เลยเพราะว่า เราบ้าฝรั่งอะนะเราจะไปปลูกอย่างอื่นเยอะได้ไงเราก็ต้องเอาฝรั่งเนี่ยเป็นหลักเลย ก็แต่ก็จะมีพืชอย่างอื่นด้วยมีพืชจากต่างประเทศที่วางแผนไว้อยู่แปลงนู้นแปลงที่ปลูกบ้านตรงนู้นนะเนาะ ก็ว่าจะเก็บสายพันธุ์แปลกๆสายพันธุ์โบราณก็อยากเก็บมะม่วงพันธุ์โบราณเนาะ อะไรอะ น้ำอะไรนะ อะไรพิกุลทองวะ จำชื่อไม่ได้อกล่องพิกุลทองหอมมากเลยของบ้านพี่คิงเนาะสวนสุวรรณพันไม้ก็อยากเก็บอยู่อย่างละต้นสองต้นอะไรเงี้ยพันธุ์ไหนดีพันธุ์ไหนอร่อยก็จะขยายไปเรื่อยๆแล้วก็จะ ทำพันธุ์เนาะจำหน่าย แบ่งปันพี่ๆในราคาที่จับต้องได้เนาะแต่ต้องผ่านการปลูกแล้วก็ได้ชิมมาแล้วเท่านั้นเนาะอย่างเนี้ย ฝรั่งฮ่องเต้ไส้ขาวเนี่ย นี่ก็หลายร้อยนะ มีน้องรู้จักกันเนาะเขามีพันธุ์อยู่ก็เลยจองเข้ามาเขามาลองดูเนาะแล้วก็อะไรอีกหลายพันเลยที่รู้สึกว่า ต้องเก็บให้ได้อะอีกเยอะเลย มีพี่ๆท่านใดมีสายพันธุ์แนะนำก็ลองติชมกันเข้ามาได้เนาะคอมเมนต์บอกต้อมหน่อยว่าเฮ้ยพันธุ์นี้เป็นยังไง แล้วก็มี ฝรั่งจิรดาลูกเล็กๆอันเนี้ยเห็นใครโพสต์ไม่รู้แวบๆอยากได้อยู่เหมือนกันอันนั้นก็ว่าจะเก็บ คืออยากให้เก็บให้เยอะที่สุดอะแล้วก็จะมาชิมปลูกจนกว่าจะได้ชิมเนาะอันไหนอร่อยสุดก็จะทำพันธุ์แบ่งปันพี่ๆไปเนาะก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยเนาะเผื่อมีอัปเดตพันธุ์ใหม่พันธุ์ที่มีผลจำหน่ายแล้วเนาะแล้วก็แปลงเนี้ยอยากให้ติดผลแล้วก็จะแจกจ่ายให้พี่ๆได้ชิมกันจริงๆเพราะว่าตอนนี้มีพี่ๆหลายท่านอ่ะสั่งกิ่งพันธุ์มาก็ต้องบอกว่ามีลูกไหมอยากชิมผลบ้างอะไรเงี้ยเนี่ยต้องก็เลยต้องมาทำตรงนี้เพื่อเวลาพี่ๆสั่งมาเนี่ยมีผลให้ลองชิมด้วยเฮ้ยอันนี้รสชาติเป็นอย่างนี้ปลูกแบบอินทรีย์ด้วยนะก็เลยต้องว่าการทำผลไม้ให้มันอร่อยเนี่ยเป็นอีกหนึ่งความฝันความตั้งใจเลยนะอยากทำให้มันพรีเมียมอยากทำให้มันอินทรีย์แท้ๆให้มันรสชาติจัดจ้านนะเนาะกินแล้วจะได้ถูกใจกันเนาะต้องก็เลยคิดว่าแปลงเนี้ยจะเก็บ รวบรวมทุกๆสายพันธุ์เลยเนาะ วันนี้ก็พามาดูพามาคุยกันแหละไม่มีอะไรหรอกก็เนี่ยอยากให้เห็นเนาะอันนี้ต้นหลักร้อยร้อยกลางๆไม่เท่าไหร่หรอกแต่มีไส้ขาวก็จะมีเจินเป่า อันนั้น700-800เนาะแล้วก็ ไส้แดงก็มีหงจวนสือต้นละพันอะไรเงี้ยก็ขอขยายก่อนขอขยายพื้นที่ขอให้ปลูกจนติดผลก่อนเนาะก็เดี๋ยวมาแจกให้พี่ๆได้ช่วยได้ชิมกันนะเนาะก็วันนี้ก็ประมาณนี้ ก็พามาดูเนาะเราก็จะปลูกต่อไปเรื่อยๆ เนี่ยได้3แถวแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะรื้อแคคตัสตรงนู้นออกอีก2แถว แล้วก็หน้าบ้านแปลงใหม่หน้าบ้านนู้นก็จะมีแปลงฝรั่ง ฝั่งหนึ่งเลยแล้วก็จะเป็นผักสวนครัวเป็นไม้ที่อยากกินนะเนาะอยากกินอะไรก็ปลูกอย่างนั้นนะทุเรียนก็จะปลูกด้วยก็จะเริ่มปลูกทุเรียนที่แปลงนี้แหละเพราะว่าเป็นดินทรายแล้วว่าน่าจะพอได้อยู่น่าจะปลูกไม่ยากเนาะที่นครสวรรค์เป็นดินเหนียว ปลูกยากไปหน่อย โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะพยายามจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเนาะตอนนี้ก็ยังติดทำบ้านอยู่ตอนนี้เริ่มปลูกกระเบื้องเริ่มทำห้องน้ำแล้วก็เลย พอมีเวลาปลีกตัวมาได้บ้างเนาะ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะใครมีคำถามเพิ่มเติมสำหรับการปลูกฝรั่งหรือไม้ผลแทบทุกชนิดเลยเนาะลองคอมเมนต์กันเข้ามาก็ได้เนาะเผื่อ ปัญหาไหนต้องจะเคยเจอมาต้องก็จะได้แชร์ให้พี่ๆได้รับฟังกันเพื่อเอาไปปรับปรุงแก้ไขในส่วนนะเนาะส่วนปัญหาข้อไหนยังไม่เคยเจอไม่เคยเห็นเดี๋ยวไปหามาให้เพราะว่าแปลงเนี้ยต้องอยู่ใกล้ๆมหาวิทยาลัยเกษตร กำแพงแสนต้องกล่าวว่าบ้านเรียบร้อยอยู่ตัวปลูกฝรั่งได้เรียบร้อยต้องจะเข้าไปหาอาจารย์ในมหาลัยเนาะไปดู งานวิจัยหรือเพื่อมีอาจารย์ในภาควิชาเกษตรเนี่ยอยากแนะนำติชมอะไรเงี้ยก็ว่าจะเข้าไปคุยจะเข้าไปเที่ยวหาในนู้นดูโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ